ครับกับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลาวอีกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากเมื่อสักครู่นะครับไลฟ์สด ผ่านไปนะครับ ช่วงนี้ก็ มีนะครับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานะครับ ได้มากราบ หลวงปู่นะครับ
อยู่ทางโน้นหรือเปล่าทางไออาบน้ำมนต์หรือเปล่า ก็จอดเมื่อกี้นี่นะ
ครับก็มีหลายท่านนะครับ มาอาบน้ำมนต์นะครับ มาให้หลวงปู่ดูดวงนะครับ มา สอบถามนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับหลวงปู่ก็ให้คำแนะนำไปนะครับเนาะ รับพรนะครับหลวงปู่เคาะหัวนะครับ ก็ให้มีโชค ทุกท่านนะครับเนาะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ มีแต่โชคดีมีชัย นะครับ ในช่วงปีใหม่ของไทยเรานะครับ ตลอดไปนะครับเนาะ อัปโหลด วิดีโอนะครับ ของ เอ เอ ส สองชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยครับ คลิปแค่สิบกว่านาที โอ้โห
สูงกว่าหลวงปู่เยอะนะเนี่ย ยากหาบ้านเลยตอนนั้นนะที่ไม่ได้มาหาหลวงปู่หาบ้านเช่า เพราะว่า มันต้องหาโซนที่ใกล้ๆโชคชัย จะได้ค่าบ้านอะไร มันยาก อยู่เลยไฟแดงอะไรปู่ ใกล้มาทางหลวงปู่อยู่
มัน ใส่ความเจริญมามันได้ โอ้ยนอกมันได้ มันเรียกว่า
แต่พวกหนูทำพิธีขึ้นอยู่ค่ะก็ทำนี่ตามภาษาเราเนี่ยแหละว่าเอาพระ นิมนต์เขา พระเข้าทำเข้าไหว้ตามปกติที่เราไหว้นี่แหละหลวงปู่ทำกัน ทำวันอะไรนะเราทำวันที่ยี่สิบสามธันวาเนี่ย หนูก็ดูปฏิทินเนี่ยเขาบอกวันไหนจะเอา
ครับหลวงปู่กำลัง พูดคุยนะครับกับลูกศิษย์ลูกหานะครับญาติโยมนะครับที่มา กราบหลวงปู่แล้วก็สอบถามนะครับเกี่ยวกับ ดูดวงวันเดือนปีเกิดนะครับเนาะให้หลวงปู่ได้ ตรวจดูให้นะครับเนาะ
สุขภาพหลวงปู่เป็นไงบ้างคะ
ก็ธรรมดาแก่ชรา แปดแปด
ขอติ๊กเกอร์ที่การรถ ขอติ๊กเกอร์เกี่ยวกับที่การรถสามคัน
ใช่
ข้างหลัง สามคัน
วัน งวดหน้าก็ได้บอกว่า บ้านไม่มี แล้วก็คิด คิดสามอ่ะ สามสี่วัน ตาเนี่ยมันเป็นต้อนะมันเป็นแค่
ตาเฉย
ต้อเนื้อต้อนั่นแหละ ต้อลมนะ
ๆมันแคะไม่มีไม่จอง
อืม
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรหรอก อ่านหนังสือพิมพ์ได้ทุกวัน
ตาปู่ยังมองเห็นใช่ไหมอ่านหนังสือได้
ที่โลกเลย
ครับวันนี้หลวงปู่นะครับก็ ไม่ ปิดตานะครับ เนื่องจากก็
ไปกินของไปอะไรหึ
กลับมาเป็นปกตินะครับ ตานะครับละก็ ไม่คันนะครับตาไม่คันนะครับ หลังจากหยอดยานะครับให้คุณหมอล้างตามาหลายวันนะครับเนาะ อาการดีขึ้นนะครับเนาะหลวงปู่ ก็ไม่ต้อง ปิดตานะครับไม่ต้องใช้ที่ครอบนะครับเนาะ ก็หยอดยาให้หลวงปู่ประจำครับ
ใส่อีเมียเขามอมอเตอร์ไซค์ของหลวงปู่ อันนี้ให้ร้านสายของหนูก็ใส่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ของหนูนะ ไม่ได้ดูเรียนคือวันนี้
หลวงปู่ยังไอโทรศัพท์ใช้เบอร์เดิมเนาะ โทรมันไม่ติดเลยอ่ะ
เออ เรียกเบอร์ที่เรียนสูงมาด้วยเมื่อกี้
นะ โทรมามันไม่ติดเนี่ย
เออโบแมนเบอร์นี่โบแมนโบแมน
เออ ไม่แม่นหรอ
เบอร์เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าหลวงปู่ยังใช่อยู่นะไม่ได้ใช่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวว่าโทรมาไม่ติดเบอร์นั้นเนาะ
ไม่บางทีคือโทรติดละก่อนหน้านั้นที่หนูโทรมาน่ะที่พาน้องมันมาหาที่บ้าน
ศูนย์หกหนึ่ง
เออเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งห้าแปดสี่ศูนย์โทรโทรโทร
โทรมาเบอร์นั้น
โทรศัพท์ก็อยู่บนรถ
โทรมา
โทรน้ำแบบ
เดินผ่านสวนน้ำ
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าแปด ที่ความไฟไฟร้อนเบิดละ ขนาดอยู่ใต้ต้นไม้เนาะปู่เนาะ ยังร้อนเลย
รวมมา
อ๋อขอไปรุ่นครับผม คุยปู
มันต้องเยอะเลย นี่ก็อยู่ไว้ว่าเด้นี่ เป็นต้องหานี่ มีสาวเป็นอะไร อะไร
ดูค่ายได้ละบัน
แบบนี้ โยมมึงคิดสื่อยัง คิดนานแล้วเหรอ อ่ะเยี่ยมมาก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลามอีกสาวน้อยเพชรบ้านเพลง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ
เอาโทรศัพท์มาใส่ของเขา
โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
อยู่ใส่ลังสองหาสมเด็จเปิด